หลังจากที่ตลาดซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกได้ถูกเทขายลงอย่างหนัก โดยล่าสุดได้มีข่าวดีเกี่ยวกับสาวกของ Ripple XRP โดยล่าสุดได้มีรายงานว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ SEC ได้ตกลงที่จะถอนฟ้อง Ripple ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งยิ่งใหญ่ในอุตสาหกรรมคริปโต โดยทางด้านของแบดกาลินเฮาส์ซึ่งเป็น CEO ของทางบริษัท Ripple ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้เกี่ยวกับคดีความของทาง Ripple ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อทิศทางราคาของเหรียญ XRP ได้ในอนาคต โดยโพสต์ล่าสุดบน X ของ CEO Ripple อย่างแบดกาลินเฮาส์ได้เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐได้ยกเลิกคดีความที่ทาง Ripple ฟ้องร้องมาอย่างยาวนานถึง 5 ปี ซึ่งได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงปี 2020 โดยโพสต์ของทางการินเฮาส์นั้นยังคงโพสต์อีกว่าคดีความนี้ได้ถึงการอวสานแล้ว และนี่เป็นการโจมตีครั้งใหญ่ครั้งแรกของสกุลเงินดิจิตอลและบริษัทของเขาเป็นบริษัทแรกที่ทำการต่อสู้กับการก้าวก่ายเกินขอบเขตของทาง SEC โดย CEO ของ Ripple ยังคงกล่าวว่า SEC ของ Gary Gensler ไม่ได้ออกมาปกป้องนักลงทุนแต่ออกมาเพื่อข่มขู่และสร้างความหวาดกลัว แม้ว่าเจนสเลอร์จะไม่ได้เป็นผู้เริ่มต้นคดีนี้กับบริษัทคริปโต แต่ฝ่ายบริหารของเขายังคงดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างเข้มงวด แต่อย่างไรก็ตามชัยชนะของทาง Ripple ในครั้งนี้นักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงมองว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะที่ได้มาจากโชคช่วย แต่เป็นหนึ่งในเสียงหลังบ้านของทางโดนัลด์ทรัมป์ที่ต้องการจะปฏิวัติโลกของสกุลเงินดิจิตอลโดยชูอเมริกาว่าจะเป็นศูนย์กลางการลงทุนสินทรัพย์ดิจิตอลโลก และในปัจจุบันในตอนนี้เองราคาของเหรียญ Ripple XRP นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 2.56 US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็นราคาของเหรียญนั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา 12.50%โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงแสดงสัญลักษณ์เป็นโซนสีน้ำเงิน ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะเกิดการกลับตัวของเทรนได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ โดยล่าสุดสัญญาณตัวชี้วัดแนวรับและแนวต้านที่สำคัญอย่างฟินโบนิชียังคงมองว่าระดับแนวต้านที่สำคัญ หากเหรียญ Ripple XRP พุ่งขึ้นไปได้นั้น อาจต้องเผชิญกับระดับราคาที่ 2.8 US ดอลลาร์ และถ้าหากหลุดพ้นขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นจุด all time high โดยอยู่ที่จุดราคา 3.4 US ดอลลาร์สหรัฐ